สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานี เสนอรายการ สืบสานภาษามลายู
อัสสลามุอะลัยกุม Salam bahagia para pendengar sekalian สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานภาษามลายู สนับสนุนรายการโดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานี ร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้กับดิฉันรอฮานีเจนาราเป็นผู้ดำเนินรายการ
และดิฉันสุรยาจามจุรีจากฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ค่ะมาร่วมเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆกับคุณผู้ฟังค่ะ
ในปีนี้นะคะรายการของเราจะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆเรียนรู้โลกมลายูของคนมลายูประมาณ300ล้านคนในประเทศอาเซียนนะคะที่เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ค่ะ
คุณผู้ฟังคะมาเลเซียนั้นปกครองแบบสหพันธรัฐนะคะประกอบไปด้วย13รัฐ รัฐที่เราจะแนะนำวันนี้นั้นก็คือรัฐกลันตันรัฐนี้มีเมืองหลวงชื่อว่าโกตาบารูซึ่งเป็นพรมแดนที่ติดกับจังหวัดนราธิวาสของเรานะคะรัฐนี้มีหมู่บ้านส่วนใหญ่ที่เป็นหมู่บ้านชาวประมงมีชายหาดสวยงามไร่นาเขียวชอุ่มแล้วก็ยามว่างผู้คนมักนิยมเล่นว่าวและลูกข่างค่ะ
พูดถึงว่าวนะคะในภาษามลายูก็คือลายังลายังค่ะแปลว่าว่าวนะคะคุณผู้ฟังคะการตั้งคำถามนอกจากเราจะใช้คำว่ากะนะคะหรือกือไว้ข้างหลังประโยคแล้วนะคะเราก็สามารถเติมคำว่าตะนะคะซึ่งก็แปลว่าใช่ไหมนะคะในท้ายประโยคเช่นเดียวกันนะคะอย่างเช่น Nak makan durian tak? Nak makan durian tak?
Nak makan durian tak?
Nak makan durian tak แปลว่าอยากกินทุเรียนไหมนะคะหรืออีกประโยคนึงก็คือ petang ini kau nak pergi jogging tak? แปลว่าเย็นนี้เธออยากจะวิ่งไหม
Petang ini kau nak pergi jogging tak? แปลว่าเย็นนี้เธออยากจะวิ่งไหม
อีกประโยคนึงก็คือ Budak itu boleh masuk ke fakulti perubatan tak? Budak itu boleh masuk ke fakulti perubatan tak? แปลว่าเด็กนักเรียนคนนั้นจะเข้าเรียนคณะแพทยศาสตร์ได้ไหม
Budak itu boleh masuk ke fakulti perubatan tak? แปลว่าเด็กคนนั้นจะเข้าเรียนคณะแพทยศาสตร์ได้ไหม
ถูกต้องค่ะ
เราจะไปดูรัฐต่อไปนะคะนั่นก็คือคดะหรือเคดานะคะมีเมืองหลวงชื่อว่าไซบุรีรัฐนี้เป็นแหล่งเพาะปลูกที่สำคัญของประเทศมาเลเซียจนได้รับการขนานนามว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของมาเลเซียแล้วก็ยังมีทิวทัศน์ที่สวยงามมากด้วยค่ะ
คุณผู้ฟังคะที่ผ่านมานะคะเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับการตั้งคำถามนะคะซึ่งมีหลายแบบด้วยกันนะคะตั้งแต่การคงไว้ของรูปประโยคบอกเล่า หรือการใส่คำว่ากะ กือหรือตะไว้ท้ายประโยคบอกเล่านะคะ ส่วนวันนี้นะคะเราจะมาดูอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือการใส่คำว่า bukan หรือ kan หรือคำว่า ya นะคะ ซึ่งก็แปลว่าใช่ไหมไว้ท้ายประโยคบอกเล่า เช่นกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Perempuan itu isteri dia kan? Perempuan itu isteri dia kan? แปลว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นภรรยาของเขาใช่ไหม
Perempuan itu isteri dia kan? แปลว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นภรรยาของเขาใช่ไหม
อีกประโยคนึงก็คือ Di Kuala Lumpur sudah ada mineral bukan? Di Kuala Lumpur sudah ada mineral bukan? แปลว่าที่กัวลาลัมเปอร์มีรถไฟรางเดียวแล้วใช่ไหม
Di Kuala Lumpur sudah ada mineral bukan? แปลว่าที่กัวลาลัมเปอร์นั้นมีรถไฟรางเดียวแล้วใช่ไหม
อีกประโยคนึงก็คือ Tadi Encik sudah menerima email daripada Dewan Bahasa ya? Tadi Encik sudah menerima email daripada Dewan Bahasa ya? แปลว่าเมื่อกี้คุณได้รับอีเมลจากราชบัณฑิตสถานแล้วใช่ไหม Tadi Encik sudah menerima email daripada Encik Ismail ya? อีกครั้งหนึ่งนะคะ Tadi Encik sudah menerima email daripada Encik Ismail ya? แปลว่าเมื่อกี้คุณได้รับอีเมลจากคุณอิสมาแอลใช่ไหม
Tadi Encik sudah menerima email daripada Encik Ismail ya? แปลว่าเมื่อกี้คุณได้รับอีเมลจากคุณอิสมาแอลแล้วใช่ไหม ค่ะสำหรับวันนี้นั้นเวลาหมดลงแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ เวลาเดียวกันนี้วันนี้นั้นสวัสดีค่ะ
Selamat tinggal, sekian, terima kasih.
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ และติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ http://exten.pn.psu.ac.th